สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่องชั่วโมงบินแดนสยามนะ นี่คลิปที่สองนะครับ ต่อเลยนะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับดูทรงแล้วนะครับ นี่ไม่ยากนะครับงานแบบนี้นะ เสร็จงานนี้ก็น่าจะมีงานต่อนะครับดูทรงแล้วนะ นี่น่าจะไปแต่งขอบสระต่อนะ เอ้ไม่ใช่แต่งสระนะแต่ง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 สระเก่านะ เมื่อกี้มีมีคนมา มาดูแล้วนะ นี่น่าจะไปแต่งขอบสระต่อนะ สระก็ไม่ใหญ่นะแถวแถวนี้ต่อนะดูทรงนะ ถ้าเกิดตกลงราคาได้นะ นี่แถวบ้านผมอีกนะพอดีเลยนะ นี่ดูคันนี้กันยาวๆนะ นี่ไม่ต้องออกไปไกลด้วยนะอยู่แถวบ้านนะ ฝั่งนู้นอีกแล้วนะเดี๋ยวแกต้องมาเคลียร์ฝั่งนี้แน่นอนนะดูครับ นี่พูดถึงก็ ลกกับหญ้าจูดนะแล้วก็ต้นต้นต้นเม็ดไม่กี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นี่ต้นเล็กไม่ค่อยเท่าไหร่ต้นใหญ่หนึ่งหนึ่งต้นนะส่วนที่เหลือก็ล้มไปแล้วนะ นี่ไม่ลงไปแล้วนะ ใช้ซูมอย่างเดียวพอนะ รู้สึกว่านี่น่าจะประมาณไร่สองไร่นะประมาณนะนี่ผมคิดเอาเองนะไม่สองก็สามไร่นะ นี่แต่งานนี้กินหมูเลยนะงานงาน เจองานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ นี่เจองานแบบนี้โอ้ย สบายเลยนะ แถมรถก็ไม่ค่อยเสื่อมเท่าไหร่นะสสภาพนะ นี่แต่งานเจ้านี้ก็แบบนี้นะไม่ค่อยเจองานหนักๆเท่าไหร่ที่นะ นี่ยกยกเว้นว่าเจอดินแข็งนะ แต่ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะ เสียดายครับนั่งตรงนู้นไม่ได้นะขี้เกียจเดินไปแล้วนะ พอเริ่มถ่ายโทรศัพท์ก็เริ่มร้อนอีกแล้วนะครับ นี่ไม่มีงบแล้วครับตอนนี้นะ รถไปกับไอ้งบไปกับรถกระบะหมดแล้วนะตอนนี้ เจ็บหัวแทนนะ ไม่ใช่เจ็บหัวนะครับเจ็บหัวจริงนะครับ นี่ตังก็หมุนไม่ค่อยทันด้วยนะครับช่วงนี้นะ ถ้าเกิดถ่ายก็น่าจะถ่ายในปัตตานีหรือว่าหรือไม่ก็พื้นที่ใกล้เคียงนะ คันนี้ สองพัน ชั่วโมงนะเมื่อวานซืนผมถามในหัวเบียร์แล้วนะ อีกคันนึงแกก็ขายนะมันเป็นของซัน รู้สึกว่าซันซันวาดนะ เห็นแกบอกขายอยู่นะ นี่ไม่มีโอกาสไปถ่ายนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ซันวาดรู้สึกว่าสองร้อยสิบนะถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ นี่แกบอกขายอยู่นะเท่าแก่แกนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ บอกได้นะเดี๋ยวผมเอาเบอร์ติดต่อของแกให้นะถ้าเกิดสนใจจริงๆนะ น่าจะปลานะดูทรงแล้วนะ ปลาแน่นอนนะ นี่เห็นคล็อกแคกคล็อกแคกยังนะ ไม่รู้ปลาอะไรนะ หรือไม่ปลาไหลนะดูทรงแล้วนะเดี๋ยวลงมาเก็บแน่นอนนะ ได้ปลาไหลนะ นี่ผู้จัดการแจ็คนะครับ นี่ของแท้นะครับ เดี๋ยวดูนะว่าตัวใหญ่ไหมนะ เห็นว่าตัวสามนิ้วนะครับ นี่ได้ปลาไหลนะ นี่ตัวเกือบโลได้นะ เสร็จนี้เดี๋ยวไปทำตรงนู้นต่อนะฝั่งนู้นนะ นี่ประมาณหลังหลังบ้านนี้ได้นะประมาณนะ นี่ไม่รู้ว่างานอะไรนะน่าจะเคลียร์ลิงหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะเคลียร์ลิงอยู่แล้วนะดูทรงนะ หรือไม่ก็ปรับพื้นที่นะสองอย่างนี้นะ นี่ถ้าเกิดน้ำไม่ลึกน่าจะได้ปลาเยอะนะดูทรงแล้วนะ ตรงนี้มันเป็นที่รกด้วยนะ ไม่มีใครค่อยมาจับปลานะเนี่ย นี่เนื้อที่ก็ประมาณสองสามไร่นะ นี่ตักโกยไว้ตรงนี้กองหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นกองหนึ่งนะ พอน้ำแห้งน่าจะเผาแน่นอนนะดูทรงนะ วันศุกร์ไม่รู้ทีมงานเอ็มหยุดไหมนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ทักไปตามดูนะ นี่น่าจะหยุดนะวันศุกร์นะแถวแถวแถวสามจังหวัดนะ ส่วนนี้แกหยุดหลายวันนะ เพิ่งเริ่มงานได้สามวันเองนะ นี่ต้อง ต้องทำแต้มหน่อยนะช่วงนี้นะ นี่หน้างานด้วยนะช่วงนี้นะ แกหยุดไปสองเดือนด้วยนะครับนี่ ในหัวนะ ฝนตกด้วยอะไรด้วยนะ นี่จังหวะหน้างานแกแกเลยไม่หยุดนะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับตอนปิดตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีนะ กลัวเวลามัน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 ยาวเกินนะ นี่งัดตอต่อนะ น่าจะเอาตอออกด้วยนะ โอ้ยรถ นี่ขุดที่ดึงมาเลยนะเนี่ยตอใหญ่เกินนะเดี๋ยวต้องถอยก่อนนะ ไม่อยากไปรบกวน เวลาเขาทำงานนะ โอ้ดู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 รถนะโอ้โหไหลเลยนะ อืมดู ถอยหลังไปต่อนะ ดูครับโอ้โหดูครับรถดึงมาเลยนะไอ้นาดูหน่อยนะ ดูดูโอ้ยดูครับ โอ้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 ดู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  นี่ไล่กว่าเองนะครับตรงนี้ครับสอบสอบถามเจ้าของที่แล้วนะเมื่อกี้นะ ดึงแน่นอนนะโอ้ยดูดูครับดูครับโอ้ยดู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  แหมเบรกมือก็เอาไม่อยู่เลยนะ ตรงนี้มันเป็นดินดินเหนียวด้วยนะโอ้ยดูครับดูครับ นี่พละกำลังเหลือๆเลยนะ ดึงตัวเองเข้าเลยนะดูครับ โอ้ยดูครับ นี่ต้องถอยหลังไปต่อนะตั้งหลักใหม่นะ นี่เดี๋ยวผมน่าจะถ่ายเสร็จงานเลยนะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ นี่กวาดตรงนี้อีกนิดนึงก็เสร็จเลยนะ นี่ผู้จัดการแจ็คอยู่ด้านในนะในหัวเก่งนะ นี่รอจังหวะ แบบนี้พอดีเลยนะ นี่สรุปถมที่นะครับตรงนี้นะ เนื้อที่ก็ไร่กว่าๆนะ นี่คำนวณคำนวณเยอะไปเกินเกินนะเมื่อกี้นะ เอาต่อออกต่อนะดูครับดูพละกำลังนะ ขับดีครับรุ่นนี้ครับ นี่ผมเคยลองขับแล้วนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยนะ นี่ถ้าตรงนี้มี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 ที่ยืนหลายที่นะได้หลายมุมหน่อยนะ นี่รถไม่ช้ำนะทำงานแบบนี้นะ งานไม่หนักด้วยนะ เจ้าของที่ยืนอยู่นะครับ นี่ดู นี่ได้มุมถ่ายเยอะหน่อยนะตรงนี้นะ คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะ โอ้ดูครับดูครับโอ้ยเจอตออีกแล้วนะ หรือว่าไปดูตอนใหม่ดีกว่านะ นี่เดี๋ยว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 ผมจะไปโอ้ดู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  โอ้ยอย่างร้อยนะนี่ ออกแล้วนะ ดึงนะนี่ไม่ใช่ว่านะ นี่จังหวะ จังหวะดึงนะมาตามมือเลยนะดูตรงแล้วนะ นี่มีแต่หญ้าส่วนใหญ่นะตรงนี้นะ นี่ส่วนเป็นไม้ต้นเล็กๆก็เอาออกหมดแล้วนะเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะสองต้นนะต้นเล็กนะ นี่ปลาน่าจะมีพอสมควรอยู่นะตรงนี้นะ นี่เจองานแบบนี้คนคนขับชอบนะไม่ใช่ว่านะ นี่ก็ก็ก็ได้นะครับนี่ เอาปุ้งกีลูบๆครับนี่ ใช้ฟันใช้ฟันใช้ฟันเกาๆนิดหน่อยก็ ออกแล้วนะมันเป็นน้ำด้วยนะออกง่ายด้วยนะ นี่แถมฟันสั้นด้วยนะนี่จังหวะจังหวะมันได้นะฟันสั้นแบบนี้เหมาะกับเนี่ยทางป่าแบบนี้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดฟันยาวๆนี่ฟันใหม่ๆนี่ก็ มันจะยากนิดนึงนะจากที่ผมเคยสอบถามโชเฟอร์นะ นี่ แต่โชเฟอร์โกหกก็ผมก็ตามนั้นแหละแต่หน้าไม่หรอก นี่ นี่ส่วนมากทางป่านี่ฟันแบบนี้ น่าจะออกดีกว่านะ ผมก็ขี้สงสัยเหมือนกันนะ นี่ ไม่ยากนะ งานแบบนี้ใช้ความคิดไม่เยอะนะ นี่ถ้าเกิดเจองานแก้ใช้ความคิดเยอะกว่านะ นี่เจองานแบบนี้สบายเลยนะ ถูกใจคนขับเลยนะไม่ใช่ว่านะเจองานแบบนี้นะ นี่ร้อยสามต้องเหมาะกับงานแบบนี้นะ นี่เจอแบบนี้ร้อยร้อยสามชอบนะร้อยสามสิบนะ นี่ครับงานเสร็จแล้วนะ ฝั่งนี้นะอยู่ใกล้ๆกันนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ เสร็จเรียบร้อยนะ นี่เดี๋ยวไปเริ่มคลิปใหม่ดีกว่านะผมว่านะ งานใกล้เสร็จแล้วแล้วด้วยนะ นี่ กะว่าจะถ่ายปิด ปิดงานสักคลิปนะ นี่นานๆที่ได้เจองานแบบนี้นะผมนะ นี่ ดูเพลินด้วยนะ สำหรับผมนะผมผมดูเพลินนะ นี่มาที่แบบนี้สบายหัวนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ นี่แต่ถ้าอยู่ที่ทำงานอืมเจ็บหัวนะ นี่สำหรับคลิปนี้ครับบายบายครับจุ๊บจุ๊บ